ผมเสียหายไปเป็นล้านเราคิดว่าไม่เป็นไร ตอนแรกก็เริ่มใบเรื่องใบหลวงคิดดุยกับปียอดกิ่งแห้งเล็กๆน้อยๆคิดว่าเป็นปกติธรรมดาของต้นเรียนทิ้งไว้แบบนี้บางเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองแต่พอก็ลงบ่อยๆอากาศก็เริ่มชื้นเชื้อราข้าวเริ่มติดกิ่งแห้งไม่ถึงอาทิตย์ก็เปลี่ยนเป็นราสีชมพูแล้วก็ใบหลุดร่วงหมดยังไม่ทันได้ตั้งตัวโรคกิ่งแห้งจากฟิวซาเรียมก็เป็นนักจนตอนแห้งตาย จากตอน2ตอนลามไปเป็น10ตอนเป็น20 30ตัวเรียนตอนหนึ่งก็จะดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยจนได้ผลผลิตตายไปเป็น20 30ตอนเสียหายมากเป็น2-3 ล้านได้ ยังท้อยังไม่ท้อแต่ว่าต้องทำใจได้ว่าเดี๋ยวปีหน้ายังมีตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยปล่อยให้โรคเริ่มก่อนเลยเพราะมาตัวช่วยที่ไว้ใจได้จนมาเจอกับอาเทมิสจากไอซีพีลัดดา ที่ผมเลือกใช้อาเทมิสก็เพราะว่ามีสารร่องพลังบวกเสริมฤทธิ์กันไดฟีโนโคนาโซนบวกอาซ็อกซี่สโตบินจ่ายหายแค่เพียง150 ถึง 200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร สามารถป้องกันเชื้อราก่อนลุกลามพร้อมฆ่าเชื้อได้ลึกถึงภายในและยังพ่นได้แม้ช่วงมีดอกไม่ทำให้อันตรายต่อดอกแก้มคุมโรคได้ดีประหยัดต้นทุนไม่ต้องจ่ายยาราคาสูง สำคัญยังช่วยป้องกันโรคแอนแทรคโนสและโรคใบไม้ตายอีกด้วย ที่เห็นตอนสวยๆใบเขียวๆในสวนผมน้อยคนจะรู้ว่าก่อนหน้านี้แจเกือบไม่รอดเพราะแบบนั้นผมอยากบอกชาวสวนทุกคนว่าอย่ารอให้เป็นโรคพ่นอาร์เทมิสป้องกันไว้ก่อนดีว่าเสียตั้งต้นเสียตั้งฤดูกาล ยิงชายยิงตัวอาร์เทมิสจาก ไอซีพีลัดดา